นักกีฬาพร้อม พร้อมครับ 0-0
0-0นะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้ยลูกออกนะครับ
ลูกออกเปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม 0-0 เขียวได้แต้ม พร้อมครับ 1-0เปลี่ยนทรง พร้อมครับ 0-1 ลูกดีเพียงได้แต้ม วัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟ แต่ล่างข้ามฟรีไม่มีบล็อกไม่เกินเส้น2นะครับลูกเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม 1-1
ครับทายเจ้าหยองสาธุ34นะครับ คู่ขวัญกับขจียังไม่เตะนะครับ
ลูกดีเพียงได้แต้ม นักกีฬาพร้อมครับ 2-1
2-1นะครับ
ลูกออกเปลี่ยนทรง พร้อมครับ 1-2เดี๋ยวได้แต้ม พร้อมครับ 2-2ลูกออกพี่ออสได้แต้ม นักกีฬาพร้ ร้อมครับ3-2
3-2นะครับเอาเปิดเอายกขึ้นมาเขียวมาเรียบร้อย
เปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม2-3ที่เหยียบเส้นให้นักกีฬาหน่อยครับ นักกีฬาพร้อม2-3
2-3นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าออสปาดไว้เรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่ข้ามมาก่อน โอ้โหลูกออกนะครับ
ลูกออกเปลี่ยนทรง พร้อมครับ3-2
3-2นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอามงมาโอ้โหลูกมงหัวเบี้ยวนะครับ
ลูกดีเปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม2-3เสียครับเปลี่ยนทรง พร้อมครับ3-2
3-2เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม2-3ลูกออกเปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม3-2
3-2เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เอาโมงมาโอ้โหยังเกี่ยวได้เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าออสซันแบ็กเข้าไปเรียบร้อย
ดีเป็นแต้ม นักกีฬาพร้อม4-2
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา เอาโมมาเอาเปิดได้เอายกขึ้นมา
เสียได้แต้ม นักกีฬาพร้อมครับ5-2
เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่ออสปาดไปเรียบร้อย
ดีพี่ออสได้แต้ม นักกีฬาเปลี่ยนฝั่งครับผม
เอาละครับ พี่ออสนำไปอยู่ที่ 6-2 นะครับ
อ่ะ อ๋อโอเค ดู สักครู่นะครับ นักกีฬาพร้อมทำการแข่งขันต่อครับ นักกีฬาพร้อม6-2
6-2 นะครับ
ลูกดีได้แต้ม นักกีฬาพร้อม7-2ลูกออกเปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม2-7ลูกออกเปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อมครับ7-2
7-2นะครับเอาเปิดหัวเอายกขึ้นไป เอาเขียวไปเรียบร้อยไหมเอายังอยู่1 2โอ้โห
เปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม2-7
ไหลหน้าซ้ายนะ ลูกนี้ทันไหม เตะเข้ามาโยงเกี่ยวได้ไหลเข้าไปล่าง
ก็ดีพี่ยงได้แต้ม
เป็น3-7 เอกสมบูรณ์นะครับคุณสน เริ่มจะมาแล้วนะ7นะครับ
นักกีฬาพร้อม3-7
3-7นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดได้อยู่เอายกขึ้นมา เอามงมาเอาเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปเขียวยอดเอายังได้อยู่ซันแบ็กมาเอาโดนเกี่ยวหลังเท้าเอาคนนั่งหลับนั่งหลับโอ้โห
เปลี่ยนเซิร์ฟ
โอ้โหนั่งหลับครับ
หลบนักกีฬาด้วยนะครับ
คืนแกนั่งหลับนะครับแกไม่ได้มองนะครับ โอ้โหนะครับนักกีฬาตามตะกร้อกองเชียร์นั่งหลับ
นักกีฬาพร้อม 7-3
เอาเปิด1 2เอาปาดไปโอ้ยปาดดีนะครับ
เปลี่ยนทรง ลูกนี้พี่โยงแก้ไขดีมากนะครับ พร้อมครับ3-7
3-7นะครับ โยงหน้าขวาโอ้โห
โยงในแต้ม
เอาครับไล่มาเป็น 4-7 แล้วครับ
ไล่มาเป็น4-7 3แต้มนำแล้วนะครับ
ก็วอลไม่มีครับพี่ วันนี้นักกีฬาเขาเอาไปวอร์มหมดแล้วครับ ให้พี่เต้มาอำลาคนเดียวนะ โอเคให้พี่เต้มาอำลาคนเดียวเลย อ่ะ ขอตะกร้อให้นักกีฬาด้วยครับ ขอตะกร้อให้นักกีฬาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แต้มนะครับนักกีฬาพร้อม4-7
เอาปาดมาโอ้ยปาดออกนะครับ
พี่โยงได้แต้ม นักกีฬาพร้อม5-7
ไล่หน้าสายนะฮะ ลูกแรกนี้ไม่ค่อยดีนะครับลูกแรกอยู่ห่างนะครับที่ออสตี
เปลี่ยนเซิร์ฟ นักกีฬาพร้อมครับ7-5เปลี่ยนเซิร์ฟ
รู้สึกว่าจะทื่อลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับลูกเสิร์ฟตอนนี้พี่โย่งเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาเยอะนะครับ
นักกีฬาพร้อม5-7พี่โยงได้แต้ม นะครับวัดกันที่ลูกเสิร์ฟจริงๆนะครับคู่นี้ บล็อกสูสีกันมากครับ นักกีฬาพร้อม6-7
6-7นะครับการแข่งขัน พี่โย่งไปเจ็บ ซ้ายอีกทีหนึ่ง ไหลเข้ามากระทืบเกี่ยวซ้าย
เปลี่ยนเซิร์ฟ
สวัสดีคุณเคอร์ฟิวนะครับเข้ามารอบชมนะครับ
โอ้ต่อไปเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ วอร์มรอได้เลยนะครับ นักกีฬา2ทีมพร้อม7-6
7-6นะครับ
โอ้โหเก๋เป็น
พี่อาร์ตได้แต้ม พยายามดูตะกร้อด้วยนะครับหลบให้นักกีฬาเร็วๆนะครับเผื่อนักกีฬาไล่ทัน กีฬาพร้อมครับ8-6
แล้วนะครับ8-6นะครับเกมเสิร์ฟของ ขวานะครับ ยกไปกระทืบ
เปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม6-8เปลี่ยนเซิร์ฟ นักกีฬาพร้อมครับ8-6
8-6นะครับ
ขวานะครับไปอีกหนึ่งแต้ม
โอ้ไล่มาหนีห่างมาเป็น9-6แล้วนะครับ
สวัสดีพี่อาร์ตได้แต้ม
ไล่หน้าขวาลงหัวมุมเลยนะครับ9-6นะครับความแตกต่างเริ่มเยอะแล้วครับ สวัสดีคุณ
นักกีฬาพร้อม9-6
9-6เอาเปิดได้อยู่ เอายกขึ้นไปเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาโมงไปก่อนเอาเปิดหัวเอายกขึ้นมา เอาเกี่ยวได้ เอายกขึ้นไปเอาโมงไปข้างหลังโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ พร้อมครับ6-9
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่จอดมองมาเรียบร้อย
เปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม9-6
9-6นะครับ
เสียได้แต้ม นักกีฬาพร้อม10-6ก็ดีพี่ออสได้แต้ม
เอาแล้วครับแล้วก็หนีห่างไปเป็น11-6นะครับลูกเดียวเกมครับ
แต้มเดียวเกม ไล่มาจะทันจะไม่ทันนะครับดูว่าจะล็อกได้ไหมนะครับ เท่านั้นจะที่โยกเปลี่ยนเกมนะครับ
ก็แต้มเดียวเกมนักกีฬาพร้อม11-6
11-6เกมไม่เกมนะครับ1 2เอาเขียวไปยังไม่เกมนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม6-11
6-11เอ้ยเสิร์ฟยังดีอยู่ เอาปาดมาโอ้ยปาดไม่ข้ามเอาแล้วครับไล่มาเป็น7-11
นักกีฬาพร้อม7-11
7-11นะครับ
ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
จะเปลี่ยนเกมได้ไหมสลับ
แต้มเดียวเกม นักกีฬาพร้อม
แต้มเดียวเกียร์นะครับ 11-7
11-7
11-7นะครับ เกมที่ พี่โย่งยังล็อกได้
เปลี่ยนเซิร์ฟ นักกีฬาพร้อม 7-11
7-11นะครับ ไปไหนตัดหน้าซ้ายหมายเลข4เล่นจังหวะ2โอ้โห
ชลบุรีเปลี่ยนเซิร์ฟ
นะครับยังเอาตัวรอดได้นะครับ เข้ามาได้ซ้ำไหมครับนะครับเอาผมมาเคยเป็นลุงชิดมินนะครับมานะครับ ถ้าเข้ามาก็มีรอบนะครับยังมีหลายรอบ
แมตช์พอยต์ลูกที่3นักกีฬาพร้อม
เยอะนะครับ กองเชียร์ก็ยัง
11-7
อยู่นะครับ 11-7นะครับแต้มเดียวเกมล็อกได้ไหม
เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นไป เอา
แล้วก็เกมขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม
จบเกมนะครับเจ้าออสเอาชนะไปนะครับ 12-7 นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ